สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนรับเงินเข้า True Money Wallet นะครับทุกคนจากแอปหาเงินมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะครับใครที่สนใจนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างใต้วิดีโอนะครับกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับทุกคนให้มากดตรงนี้กันก่อนเลยขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะมาสอนรับกันก่อนเลยนะครับมากดตรงนี้นะครับทุกคนที่ผมชี้อยู่นะ นี่นะครับผมเสร็จแล้วใส่ตัวเลขตามนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตลอดนะครับ15131883นะครับเราจะได้นะครับผมธนบัตรตรงนี้มานะครับผมธนบัตรสีเขียวนะครับสามารถนำมาถอนเข้า True Money Wallet ได้ตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องลงทุนนะครับผมเห็นไหมครับเข้าโดยตรงเลยนะถ้าเก็บสะสมครบก็สามารถถอนได้เลยทันทีนะครับแล้วสำหรับแอปตัวนี้มันเป็นแอปเล่นเกมเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะ สำหรับการเล่นเกมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเกมยิงสีนะครับ เห็นไหมครับทุกคนก็ยิงสีที่มันเหมือนกันประมาณนี้นะครับผมเล่นให้ผ่านด่านเลยนะ เล่นได้ทั้งวันเลยนะครับใครที่เป็นเกมนะครับผมชอบเล่นเกมสายนี้อยู่แล้วนะครับก็ดีเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถหาเงินได้ด้วย ใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดกันก่อนนะครับ สำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับมากดเพิ่มเติมตรงนี้นะครับผมใต้คำอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับทุกคนลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมลิงก์สีฟ้าตรงนี้กดเข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็สามารถกดดาวน์โหลดเลยได้เลยนะครับผมปุ่มสีเหลืองตรงนี้กดไปเลยนะครับมันจะพาเราเข้าไปที่ Google Play Store นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับปลอดภัยนะครับผมดาวน์โหลดผ่านลิงก์ตัวนี้นะครับมันจะเข้ามาที่ Play Store ก็สามารถดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้เลยนะทุกคน พอเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาแอปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับมันเป็นแอปเล่นเกมมาใหม่ล่าสุดในตอนนี้ในปี 2026 นะครับสามารถหาเงินเข้า True Money Wallet ได้นะครับทุกคนอย่างแรกเลยนะครับผมแนะนำให้ทุกคนมากดตรงนี้นะครับผมนี่นะครับที่เป็นรูปนี้นะครับผมด้านนี้นะครับเป็นรูปธนบัตรนะครับทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับผมสามารถใส่ตัวเลขตามนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตลอดนะ15131883นะครับเสร็จแล้วก็กดส่งไปเลยนะครับเราจะได้ธนบัตรตรงนี้มานะครับผมคนละ30ธนบัตรสามารถนะครับผมนำมาถอนเข้า True Money Wallet ได้นะครับเป็นกิจกรรมใหม่ของทางแอปนะครับผมสำหรับผู้ที่ดาวน์โหลดมาใหม่เท่านั้นนะครับใครที่ใส่ก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่ไม่ใส่ก็ไม่ได้นั่นเองนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับผมวิธีการเล่นเกมมากดเริ่มเกมตรงนี้นะครับทุกคน การเล่นเกมมันจะเป็นเกมนะครับผมยิงลูกบอลนะครับตามสีนะหลายๆคนก็อาจจะเคยเล่นแล้วนะครับผมว่ามันเล่นยังไงนะประมาณนี้นะครับผมสามารถเล่นว่างๆได้นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่เป็นสายเล่นเกมประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับทุกคนนี่นะครับผมหลังจากที่ผ่านด่านแล้วนะครับเราก็จะได้นะครับผมเป็นคะแนนตรงนี้มานะครับสามารถนะครับผมเก็บสะสมถอนเข้า True Money Wallet ได้นั่นเองนะครับ นี่นะครับทุกคนสำหรับการถอนนะครับก็จะมี2แบบนะครับผมจะมีเหรียญคะแนนตรงนี้นะครับสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้นะครับแล้วก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับผมจะเป็นธนบัตรนะครับก็สามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เช่นกันถ้าเราเก็บจำนวนครบตามจำนวนที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมเมนูต่างๆกันบ้างนะครับ ทุกคนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับผมรางวัลใหญ่นะครับ ลองกดเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับผมมันก็จะเป็นการทำภารกิจนะครับผมเก็บสะสมผ่านด่านนะครับ เราก็จะได้นะครับผมเป็นธนบัตรมานะครับ หน้าที่2นะครับผมจะเป็นรางวัลนะครับผมก็เหมือนกันนะครับ สะสมดาวนะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นคะแนนมานั่นเองนะครับ ส่วนหน้าที่3นะครับผมจะเป็นงานประจำวันนะครับ เราสามารถนะครับผมมาทำได้ทุกวันนะครับสำหรับงานประจำวันตรงนี้นะครับ มันก็จะมีชิ้นส่วนให้เราเก็บด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเหรียญคะแนนด้วยนะครับ ก็จะมีการดูวิดีโอนะครับผมหรือผ่านด่านหรือว่าได้3ดาวหรือว่าเวลาออนไลน์ให้ครบ 30 นาทีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการทำภารกิจต่างๆนะครับ แล้วอันสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเชิญชวนนั่นเองนะครับ แล้วตรงนี้นะครับผมลองกดเข้าไปดูนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นการสะสมนะครับผมคะแนนนั่นเองนะครับ ถ้าเราเก็บครบนะครับผมเราก็จะสามารถนะครับผมนำตรงนี้ออกมาได้ประมาณนี้นะครับผม ส่วน 2 อันนี้นะครับผมก็เราสามารถนะครับผมนำมาดูโฆษณาได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องไปเล่นมันนะครับผมเหมือนประมาณว่าเปิดทิ้งไว้นั่นเองนะครับทุกคน ถ้าตรงนี้หลอดมันเต็มนะครับ เห็นไหมว่าเราจะได้นะครับผมเป็น คะแนนตรงนี้มานะครับ สามารถเก็บสะสมถอนเข้า True Money Wallet ได้เช่นกันนั่นเองนะครับ
แล้วที่อัปเดตมาใหม่เลยนั่นเองนะครับผมมากดที่ตรงนี้นะครับธนบัตรสีเขียวนะครับผมจะเห็นตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปลอยๆขึ้นมานะครับเป็นเหมือนมงกุฎนะทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับเราสามารถนะครับผมมารับรางวัลการเพิ่มเพื่อนได้นะครับผมที่ Facebook นั่นเองนะครับวิธีการทำนะครับทุกคนคัดลอกสำเนาตรงนี้นะครับผมแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็กดเปิดลิงก์ตรงนี้นะครับผมผ่าน Facebook แล้วเราก็ไปแอดเพื่อนเขานั่นเองนะครับหลังจากที่แอดเพื่อนเสร็จแล้วนะครับผมส่งสำเนาที่เราก๊อปไว้นะครับผมไปในแชทเขานะครับเขาก็จะปลดล็อกรางวัลเพิ่มเพื่อนให้กับเราตรงนี้สามารถมากดรับได้เลยนั่นเองนะครับแค่นี้นะครับผมเราก็จะได้มาแล้วนะครับตรงนี้แนะนำให้รีบมาทำเลยนะครับผม
แล้วสำหรับวิธีการถอนเงินนะครับผมมี 2 แบบตามที่ผมบอกไปนะครับมีธนบัตรสีเขียวกับเหรียญตรงนี้นะครับสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับผมขั้นต่ำก็อยู่ที่ประมาณ 10 บาทเท่านั้นนะครับวิธีการถอนนะครับกดถอนออกทั้งหมดแบบนี้นะครับใส่นะครับผมเบอร์ True Money แล้วก็ชื่อของเรานะครับกดตั้งค่าเป็นค่าเริ่มต้นแบบนี้นะครับผมกดยืนยันนะครับมันก็สามารถนะครับผมถอนเข้า True Money Wallet ให้กับเราแล้วนั่นเองนะครับระยะเวลานะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ 1 นาทีสูงสุดอยู่ที่ 3 วันนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถมาทำได้เลยนะครับมันไม่ต้องลงทุนนะครับอย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับผมแอปหาเงินใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ